เราจะมาต่อแถวที่สิบสี่กันนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ แล้วก็หันหลังกลับ มาทำดอกขอบมัน อ่ะคราวนี้นะคะ ดอกขอบนี้เราจะทำถ้าเป็นขอบปกติเราก็จะทำเป็น พอหนึ่งคอสองนะคะ ตามด้วยโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นคู่อย่างนี้ แต่แถวที่สิบสี่นี้เราจะเพิ่มไปอีกหนึ่งคู่ อันนี้จะเป็นการขยายนะคะ อ่ะแถวที่สิบสี่จะเป็นแบบนี้นะ สำหรับต้นแบบนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามคู่ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงตรง เราจะทำเป็นตัวสับปะรด อ่ะ นะคะ เราก็จะลงตัวสับปะรดมา ทุกช่อง อ่ะทำมานะคะ หลังจากที่เราลงทุกช่องแล้ว เราก็ มาทำ ดอกขอบมันตรงนี้ แล้วเราก็ลงโซ่นะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้ เห็นไหมตัวสับปะรดตรงนี้เราก็จะ เหลือแค่ หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นเราก็โซ่ ทำดอกข้าง สับปะรด ครูไม่บอกแล้วนะว่าโซ่เท่าไหร่นะคะ เพราะโซ่เนี่ยมันสามารถจะปรับได้ตามแรงมือเรานะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา อธิบายกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลายสับปะรดเป็นลายที่ที่ไม่ยากจนเกินไปสำหรับมือใหม่เนาะ จะเป็นลายพื้นๆ แต่มันก็ สวย นะคะ เขาเรียกว่าเป็นลายอะไรอะลายมาตรฐาน อ่ะ ถักให้มันลงทุกช่องมาก่อนเนาะ หลังจากที่เราถักตัวสับปะรดลงทุกช่องแล้วนะคะ พอมาถึงตรงขอบนี้ เราก็จะถักเป็น สามคู่ นะคะ จึงจะจบแถว อ่ะ ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้มันจะเป็นสามคู่ มันจะเริ่มขยายแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มลดก็จะเหลือหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะต้องเหมือนกัน มันก็จะมีสามคู่เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้แถวที่สิบห้า เราจะมาดูแถวที่สิบห้านะคะ ครูขอใช้วิธีอธิบายเลย แถวที่สิบห้านะคะ เราก็จะขึ้นเป็นดอกแบบนี้ นะคะ อ่ะ เราจะขึ้นเป็นดอกแบบนี้ ระหว่างดอกตรงนี้นะคะ ระหว่างดอกต่อดอกเนี่ย เราจะโซ่สอง หลังจากนั้นเราก็จะมาทำตรงตัวสับปะรด ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะคะ อันนี้คือจะเป็นเหมือนเดิมก็คือว่า มีดอกเดียว ดอกหนึ่งก็คือว่ามีพอหนึ่งคอสองหลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่พอหนึ่งคอสองหลัก อันนี้หนึ่งดอกนะ หลังจากนั้นเราก็ทำโซ่ลงมาเก็บตัวสับปะรด มันก็จะเหลือแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ถักปกติ หนึ่งดอก อันนี้เราก็ลงปกติทุกช่อง พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องทำเป็นสองดอก เห็นไหมมี โซ่สองขั้น ซึ่งมันจะต้องเหมือนกันนะคะ อันนี้แถวที่สิบห้านะ คราวนี้เรามาดูแถวที่สิบหกนะคะ แถวที่สิบหกจุดตรงนี้เราก็จะเป็น ถักดอกมันทั้งหมด สามคู่ สามคู่ตรงนี้ไม่มีโซ่ขั้นนะคะ ตรงระหว่างดอกไม่มีโซ่ขั้น หลังจากนั้นเราก็ถัก ตรงตัวสับปะรดมันตามปกติ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็มีดอกหนึ่งคู่ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็มีดอกอีกหนึ่งคู่ ตรงนี้เราก็ตัวสับปะรดปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกสามคู่เหมือนข้างนี้ นะคะ โดยที่ไม่มีโซ่ขั้นนะ โซ่ระหว่างตรงนี้นะคะ โซ่ระหว่างตรงนี้จะอยู่ที่โซ่สองหรือโซ่สามก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่แรงมือด้วยนะ เวลาเราถักแล้วให้เราสังเกตด้วยนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราลงโซ่สองตามแพทเนี่ย มันจะตึงหรือมันจะรั้งไปไหม เราสามารถที่จะขยายจากโซ่สองเป็นโซ่สาม หรือโซ่สี่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวสับปะรดนี้ให้คงอยู่ที่โซ่สามนะคะ โซ่สามหรือโซ่สองจะสวย อ่ะ อันนี้พูดถึงว่าเวลาเราถักนะคะ ตามแพทก็จริง เราสามารถที่จะปรับได้ เพราะบางครั้งแรงมือนะคะ กับไหมที่ใช้มันไม่เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะปรับโซ่ได้ จากถ้าโซ่สองมารู้สึกล้างไปก็จะเป็นโซ่สามก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูอยู่ที่โซ่สามนะ ตรงข้างๆเนี้ย แล้วก็ตัวสับปะรดนี่ก็ยังอยู่ที่โซ่สามนะคะ เราสามารถปรับได้นะ อันนี้อยู่ที่โซ่สองนะคะ เวลาถักถ้าชิ้นงานมันล้างหรือมันย้วย เราสามารถที่จะปรับตัวโซ่ได้ เรามาต่อแถวที่ สิบเจ็ด อ่ะสิบเจ็ดมาดูตรงนี้นะคะตรงขอบมันเนี้ย เราก็จะทำ สามคู่ แต่สามคู่นี้มีโซ่โซ่สองขั้นนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็ลงดอกปกติ พอมาตรงนี้เราจะมีดอกสามคู่แต่ไม่มีโซ่ขั้น อันนี้ลงสับปะรดปกติ อันนี้ก็จะเหมือนข้างนี้นะคะก็คือมีสามคู่แต่มีโซ่ขั้น แถวที่สิบเจ็ดนะ เรามาดูแถวที่สิบแปดนะคะแถวที่สิบแปดอันนี้เราก็จะถักดอกเหมือนเดิม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง นะคะดอกขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ดอก นะคะอันนี้เราก็จะถักลงตัวสับปะรดปกติ อันนี้เราจะถักดอกตามด้วยโซ่สองดอกตามด้วยโซ่สองนะคะจะต่างจากอันนี้นะ อันนี้คือสามคู่ก็จริงแต่ไม่มีโซ่นะคะพอมาตรงนี้เราก็สามคู่แต่มีโซ่ อ่ะอันนี้จะเหมือนเดิมคือสามคู่มีโซ่ขั้น อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะสามคู่มีโซ่ขั้น อันนี้แถวที่สิบแปด คราวนี้เราจะมาดูแถวที่สิบเก้ากันนะคะแถวที่สิบเก้าเราก็จะถักดอก นะคะอันนี้เราจะโซ่สองหรือโซ่สามก็ได้นะ ถ้าใครทำละลังก็เป็นโซ่สามก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะถักเป็นฐานสับปะรดมันฐานสับปะรดมันเนี่ยเราจะถักพอหนึ่งคอแล้วก็มีโซ่หนึ่งขั้นถูกไหมหลังจากที่เราลงสารฐานสับปะรดมาแล้วเราก็จะมาถักดอก อันนี้เราก็ลงตัวสับปะรดธรรมดา พอมาถึงตรงนี้เราก็ลงฐานสับปะรดนะคะ อ่ะพอมาถึงตรงนี้เราก็ลงฐานสับปะรด เราจะเห็นว่าตัวสับปะรดเราก็จะเริ่มขยาย จากสองอันนี้ก็จะเป็นสามนะคะคราวนี้ลักษณะของงานมันจะเป็นการถักวนแล้วถามว่ามันจะวนแถวไหนมันวนแถวนี้แถวที่เป็นฐานสับปะรดเนี่ยนะคะ อ่ะมันจะวนแถวนี้ พอแถวต่อไปพอแถวต่อไปก็ให้เรากลับมาดูแถวนี้ นะคะ อ่ะ อันนี้ดูงานของตัวเองเนาะดูชิ้นงานของตัวเองนะคะว่าพอเราถักวนไปแล้วไอ้ตัวฐานมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะอันนี้เริ่มฐานแล้วต่อไปเราก็เริ่มเป็นตัวสับปะรดตัวสับปะรดเราถักแบบไหน อ่ะตัวสับปะรดมันก็จะมีตรงนี้เป็น เท่าไหร่สามคู่นะคะ เราก็จะพอเป็นตัวสับปะรดเราก็วนที่ นี่อันนี้ก็คือสามคู่ถูกไหม คราวนี้เราก็จะถักวนไปเรื่อยๆให้ได้ตัวสับปะรดขยาย เป็นที่พอใจนะคะอ่ะ อันนี้เราก็ถักขยายเป็นที่พอใจว่าเราอยากจะได้ผ้าคลุมผมใหญ่ขนาดไหน ถ้าใครดูแพทเป็นก็ถักไปตามแพทเลยนะคะแต่อันนี้สำหรับเอต้นแบบที่ครูถักเนี่ยครูจะแปลงแพทนิดนึงนะคะก็จะไม่เหมือนเดียเลยแต่ลักษณะงานก็ออกมาเหมือนกันนะคะอ่าหลังจากที่เราถักตัวนี้ได้เป็นที่ต้องการแล้วนะคะครูจะไม่สอนวิธีทำสายนะเพราะว่าวิธีทำสายเนี่ยครูได้สอนไปแล้วในนี้ ในไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นรู้สึกจะเป็นคลิป คลิป short นะคะคลิปสั้นนะคะเราก็จะเก็บฐานไม่ว่าจะเป็นลายไหนๆเราก็จะเก็บแบบนี้นะคะเราจะเก็บให้มันเป็นแบบนี้ อ่ะเราจะใช้วิธีการเก็บโดยพอหนึ่งคอมาสักแถวหรือสองแถว นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ถักสายวิธีถักสาย นะคะครูจะจะปักไว้ในคำอธิบายแล้วกันเนาะให้ไปคลิกดูในนั้นถ้าใครหาไม่เจอนะคะไปดูวิธีถักสายในคำอธิบายครูจะคลิกลิงก์ไว้ให้ครูจะวางลิงก์ไว้ให้ว่างั้นเถอะนะคะอ่ะทีนี้มาต่ออีกนิดนึงว่าอันนี้ถ้าสมมติว่าใครจบไม่ถูกใครจบไม่ถูกให้ใช้วิธีถักโซ่ไปก่อนนะคะ ให้ใช้วิธีถักโซ่ปิดไปก่อน อ่ะ แล้วจึงขึ้นเป็นตัวนี้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตามแบบครูเปี้ยเลยนะคะสามารถที่จะแปลงแบบได้ นะคะสามารถที่จะแปลงแบบได้นะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณค่ะ